สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่บานพ่อโหแทรคเตอร์นะครับผม วันนี้เรามีรถเกี่ยวนะครับ เข้ามาใหม่นะครับผม มานำเสนอนะครับ เป็น Dc เจ็ดสิบ จี พัทนะครับ เป็นตัว cabin นะครับผม เป็นตู้แอร์แท้จากโรงงานนะครับ ตัว cabin cabin ก็แปลว่าตู้แอร์นะครับผม ก็สวยๆเลยนะครับผม คันนี้รถปี หกสี่ นะครับ ใช้งานมา สี่ร้อย กว่าชั่วโมงนะครับผม รถปี หกสี่ ครับผม ใช้งานมา สี่ร้อย กว่าชั่วโมงนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับผม สวยๆเลย ยังไม่ได้ล้างนะครับ เป็นพวกดินพวกเศษฝุ่นข้าวยังอยู่นะครับผม ตู้แอร์นะครับ สวยๆแล้วนะครับ เพิ่งนำเพิ่งเอามาจากบ้านลูกค้านะครับผม ราคาอยู่ที่ หกแสน บาทนะครับ สวยๆนะครับผม เดิมๆนะครับ เอามามาดูช่วงล่างกันนะครับผม มาดูช่วงล่างกันนะครับ ดูดูช่วงล่างนะครับผม ช่วงล่างก็จะประมาณนี้นะครับ สวยนะครับผม เดิมๆแท็กนี่ใช้ได้อีกสองปีนะครับ แท็ก แท็กนี้สวยๆนะครับ แท็ก แท็กนี้สวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นกันนะครับสวยๆเดิมๆนะครับผม เดิมๆเลย สวยๆเดิมๆ ท่านใดสนใจนะครับ โทรนะครับ ศูนย์หกสี่สี่ห้าเจ็ดหกสองเจ็ดสาม นะครับ สวัสดีครับ